สวัสดีจ้ะพี่น้องแม่น้อยเฮ็ดข้าวบุกผัดสุขภาพแล้ว ก็เตรียมกินแล้วค่ะ เดี๋ยวสิต้มน้ำซุปมิโซะสักหน่อย สดรองคอเนาะ เราทำน้ำซุปมิโซะสดสักนิดนึง มันจะได้จวดจ้าดฟาดบึ้มนะคะ รอสักครู่ เสร็จแล้วเรียบร้อยน้ำซุปมิโซะนะจ๊ะนะจ๊ะ แม่น้อยสิกินกับพริกทอดค่ะบ่ได้กินเว้าแล้วพริกทอดนี่บ่ได้กินนานแฮงเนาะช่วงแรกๆเฮ้อเฮ้อเฮ้อกันคักเฮ้อกันแน่ มาวันนี้เรามารำลึกความหลังกับพริกทอด มาจ้ามา ตั้งผิดตัว พริกมันผิดทาง <laughs> ข่อยก็สิกินผิดอีกบัดนี้ เอ้า ตั้งผิดทางค่ะ งุ่มมึง มันบ่เขียนว่ารสอีหยัง เขาไม่ได้เขียนว่ารสอะไรนะ แต่หอม หอมน้ำมันงา ฮ้อน แซ่บแซ่บตัวนี้ ตัวเขียวๆนี่กินยามใดก็ว่าแซ่บยามนั้นยำมันกรอบกรุบๆ ลืมชื่ออิหยังเบะเบะอิหยังสักอย่างนี่ละ เน้นเน้น อยากแล้วออกมาใหม่ๆเฮ้อเฮ้อเนาะ พริกทอด ถามว่า กินเองได้บ่ ว่าเฮ็ดกินเองได้บ่เฮ็ดได้ แต่ วัสดุดิบใน วัตถุดิบเนี่ย ในสวีเดนน่ะ มันแพงซื้อกินดีกว่า พริกแห้งเครื่องโลกอะ100กว่าโครนน่ะ มื้อนี้ข้าวบุกล้วนๆบ่ได้ผสมข้าวธรรมดา มีกุนเชียง มีไข่ ถั่วฝักยาว แครอท สับปะรด มื้อนี้ผัดใส่แค่รสดีนิดเดียวกับพริกไทย เพราะว่าความหวาน ความเค็มได้จากกุนเชียง ความเปรี้ยว ความหวานได้จากบักนัด หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นสับปะรดเนาะ น้ำซุปก็ฮ้อนจนว่าดาดลิ้นพี่น้องเอ้ย แม่น้อยซื้อเขา39คน เขามาจากไทย มันมีหลายขนาดแม่น้อยเลือกเอาขนาดน้อย เพราะว่าพริกทอดเนี่ยคันเปิดแล้ว เฮาบ่ฟ้าวกินน่ะ อากาศมันเข้าบ่แซ่บมันหืน ก็เลยสั่งมาแค่ว่า <coughs> เอามากินให้หายอยากเนาะ เสื้อตัวนี้ก่อนลดความอ้วนเวลาใส่เนี่ยตะเข็บตึงจังซี่เลย <laughs> ตอนนี้ตะเข็บตกไหล่แล้ว มื้อนี้อากาศดี โอ้ย ซดแฮงโพด น้ำมันไหลลงไปใส่ฮูคอ พอเดียวก็จะกลืนบักพริกลงไป แสบคอจ่วยๆ แม่ใหญ่ปากโฮ ปากโล ซดหยังก็ไหลย้อยคาง ตักบ่ถนัด ลองหันๆ แบบพี่น้องเบิ่งบักพริก ผัดข้าวบุกถุงหนึ่ง เหลือ ได้อีกคาบหนึ่ง เผลอๆ นี่ก็บ่หมด ข้าวบุกสิอิ่มไว ถ้าบ่มีข้าวอื่นปนนะ เฉพาะข้าวบุก อิ่มไว แน่นท้อง อยู่โดน บ่หมดดอก เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอิ่มแล้ว สิซดซุป ผักอันนี้ยังอมความร้อนอยู่ กินยังบ่ได้ ท่านผู้ชมเอ้ย ควันห่วยๆ อยู่ อิ่ม อิ่ม พอแล้ว เดี๋ยวสิตักใส่กล่องไว้ เผลอๆ ได้กินอีกสองรอบ ถ้ากินของเก่า มันยังก็บ่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวนี้เขาเจ้าฮิตกินบุกกันหลาย ฝรั่งก็ฮิตก่อน บุกในรูปแบบของข้าว ในรูปแบบของเส้น คนกินหลาย แม่น้อยไปสำรวจ ไปหาแหล่งซื้อว่าบุกมันมีหลายแบบเนาะ ไปเลาะเบิ่งใน Google ในสวีเดนนี่ฮิตมากเดี๋ยวนี้ ร้านอาหารบางร้าน จะมีเมนูบุก เป็นผัดแทนสปาเกตตี้จั่งซี้นะคะ มี แม่น้อยเห็นแล้ว พอเฮามากินเมนูสุขภาพ เฮาจั่งฮู้ว่า โอ้ คนรักสุขภาพเพิ่มขึ้นจริงๆ ไปแล้วค่ะ ด้วยรักจากใจ รักนะ จุ๊บๆ